มีบัตรน้ำเงินแล้วแต่อยากใช้แอป ทำยังไง
ทำยังไง
ไปดู
ค้นหาแอปนะคะจาก Google Store หรือว่า Play Store ก็ได้นะคะ search หาว่า SBI Remit จะเป็นสีน้ำเงิน เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดแล้วก็เปิดแอปค่ะ เปิดแอปเข้ามานะคะ ให้ตั้งค่าเป็นภาษาไทยกดต่อไป แล้วก็กดปุ่มที่ 2สำหรับผู้มีบัตร Remit Card แล้วนะคะแล้วก็กดต่อไป หลังจากนั้นนะคะ ให้เตรียมบัตรสีน้ำเงินหรือบัตรสีทองขึ้นมาก็ได้นะคะ แล้วใส่หมายเลขสมาชิกที่เป็น A00 ตัวเล็กๆ ข้างล่างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่วันเดือนปีเกิด ใส่เป็นปีเดือนวันนะคะ แล้วจากนั้นก็ให้ใส่อีเมลนะคะ ใส่อีเมลซ้ำ2รอบต้องเป็นอีเมลส่วนบุคคลที่ใช้งานได้ด้วยนะ
เสร็จแล้วกดสมัครใช้งาน หลังจากนั้นเราจะได้รหัส6หลักมาจากอีเมล เอารหัสมาใส่แล้วกดต่อไป หลังจากนั้นนะคะ ให้เราตั้งค่ารหัสผ่านสำหรับการล็อกอินเข้าแอป ตั้งอะไรก็ได้เลยนะคะ อย่างน้อย 8 ตัว ต้องมีตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ตัวเลข ถ้าเป็นตัวเลขห้ามติดกันเกิน 7 ตัว ใส่รหัสผ่านอันนั้นนะคะ 2 ครั้งเสร็จแล้วแคปหน้าจอไว้กันลืมแล้วกดต่อไป หลังจากนั้นนะคะก็มาใส่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ เริ่มตั้งแต่หมายเลขบัตรไซริวการ์ดซึ่งจะอยู่มุมขวาบน หลังจากนั้นก็ใส่วันหมดอายุแถบล่างสุด เราก็ลงมาใส่นามสกุลนะคะ พิมพ์ใหญ่ทั้งหมด ชื่อกลางไม่มีไม่ต้องใส่ แล้วก็ใส่ชื่อพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเหมือนกันค่ะ
แล้วติ๊กเลือกเพศ เลื่อนลงมาตรงที่อยู่ไม่ต้องใส่ มาใส่อีกทีตรงวันเดือนปีเกิดแล้วกดต่อไปค่ะ ยืนยันข้อมูลให้ถูกต้อง ถ้าถูกแล้วกดต่อไป แล้วก็เตรียมบัตรไซริวการ์ดขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปค่ะ ถ่ายหน้าบัตร สันขอบ แล้วก็หลังบัตร ตรวจดูให้ดีด้วยนะคะว่ามีแสงสะท้อนหรือว่าภาพมัวหรือเปล่า เสร็จแล้วนะคะ สแกนหน้าตรงแล้วก็เอียงคอตามที่แอปบอกได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ กดเสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะกลับมาที่หน้าแรก คราวนี้ให้กดเข้าสู่ระบบ พอขึ้นมาหน้านี้นะคะ เนื่องจากต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ 1-2 วัน เพราะฉะนั้นหลังจาก 2 วันแล้วนะคะ ให้มาใส่อีเมลกับรหัสผ่านที่เราตั้งไปได้เลยค่ะ
ส่งเงินกลับไทย
2
SBI Remit